เราจะได้ปฏิบัติ จิตภาวนา เพื่ออบรมรักษาจิตใจของเรา ให้ตั้งอยู่ ในทางภาวนา เราเคยปฏิบัติมาตามระดับระดับ การภาวนานั้น เราพยายามมีสติ แต่งใจของเราให้ดี ให้อยู่ในระดับที่ดี ทำ โยนิโสมนสิการกำหนดในใจ ระลึก ความสงบที่เราเคยปฏิบัติมา ระลึกความสุขที่เราเคยได้สัมผัสมา ตรวจตรองว่าเรา ตั้งสติอย่างไร สำรวมอย่างไรจิตใจของเราจึงสงบจึงได้รับความสบาย เมื่อเราตรวจตรองแล้วเราก็จะระลึกได้ ตามทางที่เราเคยได้รับความสงบ เมื่อทำความเข้าใจแล้วก็ดำเนินตั้งใจภาวนาไปตามนั้น ข้อสำคัญ สิ่งที่ ไม่เป็นประโยชน์ในทางสมาธิ ก็คือ กิเลสบางส่วน ที่มาก่อกวนจิตใจของเรา บางทีทำให้เราเผลอหลงลืมบ้าง ทำให้เราไปพัวพันในสิ่งที่ ไม่ชอบ สัมผัสที่เราไม่ชอบ อาจเกิดขึ้นได้ขณะที่เราปฏิบัติอยู่ อาจมีความเจ็บปวดความรำคาญ ในอาการต่างๆที่มันแทรกเข้ามา ก่อกวนจิตใจของเรา แต่ถ้าสติของเราดี ประคับประคองการดำเนินการปฏิบัติดี สิ่งเหล่านั้นก็ค่อย คลายหายไปเอง ยังเหลือแต่ธรรมชาติ ที่รู้ตัวอยู่โดยเฉพาะกับ คำบริกรรมภาวนา รักษาอารมณ์ไว้ให้เป็นหนึ่ง ที่เรียกว่าเอกัคคตารมณ์ ถ้าเราระลึกไประลึกไป ทำความรู้สิ่งไหนที่มา ชวนให้ระลึกนึกไปที่อื่นเราก็ผ่านไปผ่านไป จนกว่า จิตของเราจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ สมาธิในส่วน ที่จะให้เกิดความสงบนี้มีแต่ทางละ อย่าง เดียว ปล่อยวางอย่างเดียว ถึงยังไม่รู้ไม่เห็นส่วนอื่น แต่เราเห็นสติกับความเพียร ของเราที่พยายามต่อเนื่องกัน เพื่อสร้างกำลัง จิตใจให้เป็นสมาธิเสียก่อน เพื่อจิตใจเตรียมตัวตั้งมั่น เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ต้องให้ลำต้นมันตั้งมั่นเสียก่อน รากจึงจะงอกออกไปได้ ถ้าต้นมันไม่ตั้งลมพัดมา ไม่ตั้งมั่น รากก็ติดไม่ได้ สำเร็จ สมกับคำพังเพยแต่สมัยโบราณว่า ความตั้งใจที่ไหน ความสำเร็จก็จะมีขึ้นในที่นั้น ถ้าเราตรวจดูแล้วเป็นความจริง เพราะความตั้งใจมั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาธิ เรียกว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่น เราปฏิบัติจิตภาวนา ก็เป็นงานชนิดหนึ่ง แต่งานเป็นในทางกุศล หรือเรียกว่ากุศลธรรม ทำตาม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงสอนว่า ให้เรากระทำความดี อันเป็นส่วนกุศล เพื่อต้องการผล จากความดีที่เรากระทำนั้น ให้เราได้ความสุข เพราะฉะนั้นการกระทำดี เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายพอใจ และต้องการ ยิ่งความดีในทางภาวนานี่เป็นความดีที่ละเอียด ที่ลึกซึ้งซาบซึ้งไปถึงจิตใจของเรา ดีเริ่มต้นตั้งแต่เรานั่งเรียบร้อย สำรวมกาย ตั้งกายให้ตรง ตลอดถึงสำรวมวาจา ช่วงระยะเวลาที่เราปฏิบัติจิตภาวนา ให้หยุดสนทนาปราศัยกันชั่วคราว แล้วสำรวมใจ ให้มีสติ เข้าไประลึก รู้ใจหรือให้ใจได้รับ การอบรมคือมีสติ เป็นเครื่องคุ้มครองรักษาใจ ให้ใจนั้นมีโอกาส ได้ระลึกแต่ความดี มีคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้น เราตั้งไว้ที่ใจ แล้วระลึกพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ สามจบแล้ว เราระลึกพุทโธพุทโธคำเดียว ใน ขณะที่เราระลึกพุทโธพุทโธอยู่นั้น เราก็ทำความเลื่อมใสพอใจที่ในการที่เราระลึก ทำใจให้สบายไปด้วย เราแต่งใจของเราให้ดีด้วย ใจดีนี้เอง ที่เรียกว่าใจเป็นกุศล กุศลเกิดขึ้นเพราะจิตใจดี ที่มีสติ มีความรู้ตัว เป็นใจที่ฉลาด เลือก การกระทำอันเป็นเหตุให้เกิดความสงบและความสุข เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายาม ระลึกแล้วระลึกอีกทำความตกลงใจของเราว่าเราพอใจอยู่ แบบพระพุทธเจ้า อยู่แบบพระธรรมคำสอนที่พระองค์ได้วางไว้ อยู่ด้วยคุณพระพุทธเจ้าคือพุทโธ เมื่อก่อนเรายังไม่ระลึก คุณพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา เมื่อเราระลึกขึ้นมา คุณพระพุทธเจ้ามีขึ้นมา เป็นที่พึ่งในจิตใจของเรา เมื่อมีขึ้นชนิดแล้วเราก็ได้สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพคือคุณพระพุทธเจ้า เราได้เข้าสู่สำนักของพระองค์ ได้ ระลึกถึงพระองค์ มาเป็นที่พึ่ง ระลึกไประลึกไปเราก็พยายามสำรวมไปสำรวมไป ตามลำดับ ทำใจให้ของเราให้สบายไปตามลำดับ ความสบายนี้เองเป็นเหตุให้จิตของเราสามารถ ชนะกิเลสบางส่วน อันความฟุ้งซ่านความรำคาญความอะไรที่เคยก่อกวนจิตใจ ถ้าหากเรามาแต่งใจของเราให้มีความสบายพอใจในความสงบ พอใจในการประรภภาวนา ระลึกตั้งคุณพระพุทธเจ้าตั้งไว้ในใจก็ระลึกไม่ให้ขาด ก็สามารถกำจัดความฟุ้งซ่านความรำคาญตลอดถึงความง่วงเหงาหานอน ยังเหลือแต่พุทโธดวงเดียวอยู่ในจิตในใจของเรา ลึกแล้วลึกอีกทำความพอใจ พออารมณ์ของเรา ปล่อยวางจากอารมณ์ภายนอกรวมอยู่ในพุทโธจริงๆแล้วจะปรากฏขึ้น ในลักษณะที่ได้รับความวิเวกคือความสงัด ท่านว่าวิเวกวิวิเจวกาเมหิ สงัดจากอารมณ์ภายนอก วิวิเจวะอกุศเลหิสงัดจากอารมณ์ไม่ดีที่จะมีขึ้นในจิตใจของเรา แต่ยังเหลือแต่ กุศลและจิตที่มีอารมณ์ ภาวนา คือพุทโธเป็นหลัก ระลึกไประลึกไปจิตค่อยละเอียดไปตามลำดับ ความสุขเกิดขึ้น นี่มีตรงนี้แหละที่เราพอใจที่เราทั้งหลายต้องการภาวนา และทุกคนเมื่อทำแล้วอยากทำอีก ทำอยู่เสมอทุกวันทุกวันยิ่งเกิดความชุ่มชื่นในจิตในใจเบิกบานผ่องใสในจิตในใจ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาว่าสจิตตประโยชน์ปันนังคือทำจิตของตนให้ผ่องใสนี่ นี่แหละที่เราดีใจที่ได้มาทำตามคำสอนพระพุทธเจ้า ที่เราพอใจ เพราะทำใจของเราให้ผ่องใสนี่ เป็นสิ่งที่สำคัญใจสะอาด ท่านว่าจิตเตอสังกิริเถสุปฏิปฏิกังขา เมื่อจิตของเราไม่เศร้าหมองคือสะอาดผ่องใสแล้ว ความสุขย่อมเกิดขึ้น ทั้งปัจจุบันและเบื้องหน้า ไม่ต้องสงสัย คำว่าจิตผ่องใสคือจิตสงบ จากอารมณ์มาก่อกวน คือจากภายนอกที่เรียกว่าวิวิเจวกาเมหิ มีรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์มาจากข้างนอก เหล่านี้เรียกว่าสิ่งภายนอกมาก่อกวนยังจิตใจ เพราะเราไม่มีสติคุ้มครองรักษา วิวิเจวะอกุศเลหิสงัดจากอกุศลคือกามฉันทะพยาบาทินะมิทะ อุทธัจจะกุกุจจัง วิจิกิจฉา นี่อารมณ์เกิดขึ้นในจิตภายใน ก็สงัด อารมณ์ที่ไม่ดีในส่วนที่เรียกว่า ก่อกวนจิตนั้น มันสงัด เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะอารมณ์ที่ดีเข้ามาอยู่แทน ความไม่ดีก็จืดจางไป ค่อยหมดไปเหลือแต่อารมณ์ที่ดี ที่มีความสงบวิเวกทำให้เราเบาตัว กายละหุตาจิตละหุตา กายก็เบา จิตก็เบา กายปคุณยตาจิตปคุณยตาจิตก็ คล่องแคล่ว กายก็คล่องแคล่ว ควรแก่การงาน กายกัมมัญญตาจิตตกัมมัญญตา ควรแก่การงานคือหมายความควรแก่การปฏิบัติ งานที่เรากำลังทำให้ได้รับผลยิ่งขึ้นไปใน ส่วนที่ให้เกิดประโยชน์สงบสุข เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย เราเชื่อมั่นแน่วแน่ว่าการกระทำของเรานี้ เป็นกระทำดีที่มีหลักฐาน ถูกต้อง ในธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรดาธรรมทั้งหลาย ไม่มีธรรมใด ยิ่งกว่าคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสไว้แล้ว จึงเรียกว่าสวากขาโต ที่อื่นไม่ได้เรียกว่าสวากขาโตเลย มีคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นเรียกว่าสวากขาโตพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสไว้ดีแล้วทรงรับรองทุกชนชั้นทีเดียว ไม่ว่าใครจะเรียนชั้นสูงมีความรู้สูง ชั้นไหนก็ตามเมื่อได้มาศึกษาในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ยอมรับว่าพระธรรมของพระองค์นี้ยอดเยี่ยมจริงๆเป็นพระธรรมประกอบไปด้วยประโยชน์ ทั้งปัจจุบันในโลกนี้และทั้งในโลกหน้า ได้ประโยชน์อย่างยิ่งให้ถึงซึ่งพระนิพพาน สิ้นทุกข์ภัยในวัฏสงสาร นี่ มีธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เท่านั้น เราทั้งหลายทำความพอใจดีใจ นึกภาวนาด้วยความดีนั่นแม้จะทำนานๆก็ได้เพราะความดี นั่งเพลินสนุกด้วยความดีที่เรากำลังทำพุทโธพุทโธอยู่เนี่ย เห็นเป็น แต่ความดีมันเกิดขึ้นแล้วในจิตใจของเราที่พึ่งมีแล้วในใจของเรา สิ่งที่มีอานุภาพคือพุทโธ ปรากฏแล้วในใจของเรา เมื่อเราได้ที่พึ่งแล้วเราก็ไม่กลัวทุกข์ไม่กลัวภัย ที่จะเกิดขึ้น เพราะจิตใจของเราได้เข้าถึง สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยึดมั่นเป็นที่พึ่งพระองค์คุ้มครองรักษาเรา เพราะฉะนั้นพยายามระลึกไปไม่ต้องกลัว ถึงแม้แต่ในส่วนร่างกายจะมีความรู้สึก สร้างความไม่ดีก่อกวนจิตใจบ้างเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาร่างกายนี้เราจะไปหวังให้ได้ความสุขละเอียดเหมือนจิตใจเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงว่า ร่างกายอันนี้ เป็นที่ตั้ง แห่งความไม่เที่ยง เป็นที่ตั้งแห่ง อาการ ให้เกิดทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่ง ไปเป็นไปตาม สภาวะธรรม สภาวะธรรมเป็นมาแต่อดีตอย่างไรแม้จนถึงปัจจุบันมันก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ คนเกิดมามีประมาณเท่าใดเคยแก่ชราคร่ำคร่าอย่างไรกายของทุกทุกคนทุกสมัยก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ไม่มีใครบังคับได้ ไม่มีใครบอกได้ไม่มีใครเอาชนะได้ เป็นหลักสูตรที่ตายตัว ไม่เปลี่ยนแปลงก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้น มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แต่สิ่งเหล่านั้น เสมอตามลำดับไม่เคยเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ไม่ควรหวังความสุขในส่วน อัตภาพ สรีระร่างกายในส่วนนี้มากนัก เพราะนับวันแต่จะคร่ำคราทรุดโทรมไปตามลำดับ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราควรพึ่งสิ่งที่มั่นคง เรียกว่าไม่ตายเรียกว่าสัจธรรมคือความจริง ความจริงที่เป็นสิ่งที่ไม่ตายมันก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่ที่ไม่จริงซ่อนอยู่ในสิ่งที่ตายนั่นแหละ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ล้วนแต่เป็นของจริง ของจริงอันนี้มันยืนการอยู่ตลอดเวลามีอยู่แต่เป็นนิจ เมื่อเรามารู้อันนี้แล้ว เรื่องสิ่งเหล่านั้นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนแยกออก สละปล่อยคืนอยู่ตามสภาพ ของเขาเราไม่เกี่ยวข้อง เมื่อไม่มีเจ้าของแล้วมันก็อยู่เป็นสภาวะธาตุ สภาวะธรรม ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เหมือนกับธาตุลม มันก็มีอยู่แต่ไหนแต่ไรมาอยู่นั้น เขาเป็นทุกข์หรือ ไม่มีเจ้าของ ใครจะเอาไปใช้ที่ไหนก็ไม่มีเจ้าของหวงแหน ธาตุไฟ มันก็มีแต่ไหนแต่ไรมา ธาตุดินก็มีแต่ไหนแต่ไรมา ธาตุน้ำ ก็มีตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่มีอยู่ในร่างกายของเรา เมื่อมันคร่ำคร่าทรุดโทรมสลายแล้วมันก็ไปสู่สภาวะเดิม ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ถ้าเรายังสงสัยอยู่เราก็พิจารณาดูเดี๋ยวนี้ก็รู้ได้ ผมเป็นเราหรือ เป็นของเราหรือเราดูไปแล้ว ตัดทิ้งตัดทิ้งอยู่ไม่เห็นว่าเราเก็บไว้ไปทำอะไรไม่เห็นชัดๆอยู่อย่างนี้ เล็บก็เหมือนกันตัดทิ้งไปทิ้งไปไม่เห็นกลับทำอะไรไม่ได้ ทุกส่วนที่มันหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราฝึกหัดจิตของเรา ให้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นอย่างนี้ แล้ว จิตก็จะต้อง มีกำลังเหนือสิ่งเหล่านี้ครอบงำจิตใจไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่รู้จักจิตใจแต่จิตใจมารู้สิ่งนี้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นจิตใจจึงประเสริฐกว่า ดีกว่า เราได้ที่พึ่งอันประเสริฐทางจิตใจ คำว่าจิต เมื่อ สร้างความสะอาดบริสุทธิ์ เกิดขึ้นแล้วเป็นธรรมชาติ ที่มีพลังไม่มีสิ่งใดครอบงำได้ เป็นธรรมชาติรู้อย่างบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรดีใจ ในโอกาสที่เราทั้งหลาย ได้เกิดมาแล้วก็มีกาลเวลาอันเหมาะเหมือนกับปัจจุบัน เรามีชีวิตอยู่ มีศรัทธาเลื่อมใส ตลอดถึงมีศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และ มีสำนักขึ้นมา ให้เราทั้งหลายได้ศึกษามาร่วมกันปฏิบัติ ที่เราทั้งหลายช่วยกันจัดขึ้นมานี่ นับว่าเป็นการ เหมาะสมในปัจจุบันควรฉวยโอกาส ศึกษาปฏิบัติ อย่าปล่อยให้เนิ่นช้าเพราะอุปสรรคข้างหน้า เราก็ไม่แน่นอน จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเพราะสิ่งแวดล้อม ที่จะค่อยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมเสียก็มีมาก เพราะสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสใกล้จะปรินิพพาน ว่าสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเสื่อมไปสิ้นไปสิ้นไป ไม่แน่นอนท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด เพราะฉะนั้นโอกาสเหมาะอย่างนี้เราทั้งหลายรีบทำประโยชน์ ด้วยความไม่ประมาทรีบศึกษา เราจะไม่เสียใจภายหลัง เมื่อมีแบบแผนตำรับตำรามีครูบาอาจารย์ปฏิบัติ ที่ พอที่จะเราปรึกษาได้ให้กำลังใจแก่เราได้ อย่างนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดถ้าไม่ฉวยโอกาสปฏิบัติในตอนนี้ เราก็ไม่แน่นอน เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย ตั้งใจ สร้างกำลังใจให้ดีแล้วดำเนินปฏิบัติ เพราะทำงานทุกประเภทถ้าไม่มีกำลังมันไปไม่รอดงานต้องอาศัยกำลัง งานสมาธิอาศัยกำลังใจคือความเชื่อความเลื่อมใสแต่ความพอใจ โดยอาศัยการ พิสูจน์ประพฤติปฏิบัติเกิดความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องไม่เห็นสิ่งอื่นจะเป็นที่พึ่งยิ่งกว่า ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าอันเป็นที่พึ่งทางจิตใจ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลือกยึดหลักธรรมอันนี้พระองค์ก็พ้นทุกข์ได้เป็นที่พึ่งอย่างถาวร พระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ได้ที่พึ่งอันถาวร มาแล้ว เราทั้งหลายก็จะได้เช่นเดียวกันถ้าหากมีความพยายาม ได้ยึดได้ตั้งใจปฏิบัติ ต่อไปนี้ตั้งใจกำหนดให้จิตใจเข้าสู่ความสงบวิเวกละเอียดไปตามลำดับตามสมควรแก่เวลา การบรรยายมาหยุดเพียงเท่านี้ก่อน